Okay, welcome back to Easy English with KruDew again นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Easy English with KruDew นะครับภาษาอังกฤษอย่างง่ายกับ KruDew นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเข้าสู่ อี พี ที่ ห้าจุดสาม กันนะครับ เราจะเข้ามาสู่แบบฝึกหัดนะครับ ต่างๆของ passage ที่มี topic ที่ชื่อว่า A Special Award นะครับ โอเค อ่า เรามาดูกันเลยครับ ตามใบงานที่ให้ไปนะครับผม อ่า มาดูข้อ A ใหญ่ครับ vocabulary vocabulary ตรงนี้แปลว่าคำศัพท์นั่นเองก็คือเป็นแบบฝึกหัดที่เกี่ยวกับคำศัพท์นะครับ ในนี้ก็จะในนี้จะมีคำสั่ง direction บอกว่า complete each sentence with the correct words นะครับ ก็คือว่าให้เรา complete คือทำให้มันทำประโยคให้มันสมบูรณ์ด้วยคำที่ถูกต้อง correct word นะครับ โอเค ในกล่องสีชมพูนั้นจะมีคำศัพท์อยู่ ห้าคำมีคำว่า award นะ award นี้บอกไปแล้วว่าแปลว่าอะไรนะครับ dream dream แปลว่าความฝันนะครับ ต่อไป education education แปลว่าการศึกษา ต่อไปครับ invited นะครับ invited แปลว่าเชิญชวนนะครับ ต่อมาคำสุดท้ายคือคำว่า orphanage นะครับ orphanage แปลว่าสถานเด็กกำพร้านะครับหน้าที่เราคือเอาคำศัพท์ ห้าคำนี้ไปเติมลงในประโยค แต่ละประโยคที่มีอยู่ ห้า ประโยคเนี้ยให้สมบูรณ์และให้ถูกต้องนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ข้อหนึ่งครับ My parents think my parents ถ้าหรือหมายว่าผู้ปกครองนะครับ My parents think that ตึ๊ดตึ๊ด is important เนี่ยเขาว่างไว้ตรงว่าเขาว่างไว้ครับว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยเขาคิดว่าสิ่งเนี้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด is is important มันมีความ important มันมีความสำคัญนะครับ They want all their children to go to university. They want all their children to go to university นะครับ ก็คือเขาบอกว่าพวกเขาต้องการให้ all their children หมายถึงเด็กๆของพวกเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับ go to the go to university ไปที่ไหนครับนักเรียนไปที่มหาวิทยาลัยนั้นคำว่า university น่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับในคำศัพท์ห้าคำข้างบนนั้นน่าเกี่ยวเรื่องการศึกษาใช่ไหมอ่าคำศัพท์ข้างบนที่แปลว่าการศึกษาคือคำว่าอะไร education โอเคคำข้อหนึ่งคือตอบ education. My parents think that education is important. ครอบครัวครอบครัวครอบครัวของฉันคิดว่าการศึกษานั้นมีความสำคัญนะครับ They want all their children to go to university. เขาต้องการให้เด็กๆของเขาทั้งหมดลูกๆเขาเนี่ยไปเรียนมหาลัยให้หมดเลยนะครับโอเคนั่นคือว่าให้ความสำคัญกับการศึกษานะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสอง Eddie won the ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Eddie won W O N หมายความว่า win นะครับแปลว่าชนะ Eddie won the for being the best student in the school. For being the best student in the school. เขาชนะรางวัลอะไร เขาชนะอะไรครับ ชนะอะไรปุ๊บ for being the best student. The best student แปลว่านักเรียนที่ดีที่สุดหรือนักเรียนยอดเยี่ยม นักเรียนดีเด่นนะ in the school ของโรงเรียนนะครับ ดังนั้นเขาได้รับรางวัล เขาต้องรับรางวัลเขาต้องได้รับรางวัลจากการที่เป็นนักเรียนดีเด่นใช่ไหมก็คือว่า Eddie won the award นั่นเองนะครับ award Eddie ชนะเลิศรางวัลการเป็นนักเรียนที่ดี นักเรียนดีเด่นของโรงเรียนนะครับอ่าต่อไปข้อที่สาม Last night I had a bad ตุ๊ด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  I I พอก่อนเนาะ last night แปลว่าคืนก่อนนะ คืนที่แล้วนั่นแหละ I had a bad B A D bad แปลว่าเลวแปลว่าชั่วนะครับ I had a bad ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรล่ะ bad อะไรไม่รู้ มาดูประโยคต่อมาครับ I woke up ไม่ใช่คำว่า I wake up ว่าตื่นนอน ฉันตื่นขึ้นมา I woke up feeling very afraid. I woke up feeling very afraid ก็คือฉันตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกยังไง feeling รู้สึก very afraid รู้สึกกลัวมากนะครับ กลัวมากนะครับ ดังนั้นเขาน่าจะฝันแบบไหนล่ะอ่า I had last night I had a bad dream มันคือฝันร้ายนั่นเอง I woke up feeling very afraid ตื่นมาเลยรู้สึกว่าโอ้กลัวน่ากลัวเกินนะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ After his parent die หลังจากที่ after ว่าหลังจากหลังจากที่ his parent die ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ของเขา die ตายนะครับ The boy had to go and live in an ตึ๊ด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  The boy เด็กชายคนนั้นนะครับ had to go ต้องไปอยู่ที่ไหนครับ to live ต้องมาอาศัยอยู่ที่ไหน พ่อแม่ตายแล้วไม่มีใครเลี้ยงดู ดังนั้นเขาเหลือตัวเดียว เขาต้องไปอยู่ที่ไหน The boy had to go and live in an orphanage นะครับ orphanage ก็คือตั้งแต่ที่พ่อแม่ตายเขาก็ไปอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านั่นเองนะครับ ข้อ สี่ตอบ orphanage นะครับ ไปข้อที่ห้านะครับ I was ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด to Joe's party. I was ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด to Joe's party. Party แปลว่างานเลี้ยงใช่ไหมงานเลี้ยงของใครครับ งานเลี้ยงของโจนั่นเอง I was แล้วฉันเกี่ยวอะไรกับโจทำไมต้องมีปาร์ตี้ของโจอ่า But I was sick, so I couldn't go. But I was sick, I couldn't go. แต่ว่าฉันรู้สึกไม่สบายก็เลยไปไม่ได้ ดังนั้น เขาต้องมีอะไรเกี่ยวกับงานปาร์ตี้ของโจ เขาถูกเชิญไปที่งานปาร์ตี้ของโจนั่นเองนะครับคำว่าเชิญก็คือคำว่า invited นะครับเขาถูกเชิญไปที่งานเลี้ยงของโจ งานปาร์ตี้ของโจ แต่ว่าไปไม่ได้ I was sick ก็คือฉันมีไม่สบาย so I couldn't go ดังนั้นฉันก็เลยไปไม่ได้นั่นเองนะครับอ่ะจบไปแล้วครับอ่ะจบข้อ A ใหญ่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาต่อที่อ่า B ใหญ่นะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับอ่า direction ก็บอกว่า choose the correct word or place with the same meaning as the blue words in each sentence ก็ให้เลือก correct word ให้เลือกคำที่มันถูกต้อง or place place คือกลุ่มคำ with the same meaning ที่มีกลุ่มคำที่มีความหมาย same meaning มีความหมายเหมือนกัน as เหมือนกับกับเหมือนกันกับอะไร เหมือนกับกับเหมือนกันกับ as the blue words เหมือนกับคำที่มีตัวหนังสือสี สีฟ้านะครับ สีน้ำเงินนั่นเองนะครับ in each sentence ในแต่ละประโยค ก็คือจะมีคำศัพท์ข้างบนให้ แล้วก็ให้ไปจับคู่กับในแต่ละข้อ ซึ่งในแต่ละข้อก็จะมีคำศัพท์สีน้ำเงินให้อยู่ ให้จับคู่กันที่มี the same meaning มีความหมายเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูในแถบสีชมพูก่อนนะครับ The time when she was a child The time when she was a child ในเวลาเวลาที่เธอ was a child ที่เป็นเด็กอ่ะเขาเรียกว่าอะไรลูกอ่าที่เป็นเด็กอะไรไม่รู้นะครับเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไป made him agree made him agree ว่าทำให้เขา agree ทำให้เขาคล้อยตามนะเพราะเห็นด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปคำที่สาม afraid afraid หมายความว่ากลัวนะครับ กลัว ต่อไปคำที่สี่อ่า place ที่สี่ครับ place where doctors and nurses work place where doctors and nurses work ก็คือว่า place ว่าสถานที่สถานที่ที่ doctors หมอ and nurses แล้วก็พยาบาล work สถานที่หมอกับพยาบาลนั้นเขาทำงานเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็ไปจับคู่ในแต่ละข้อหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับซึ่งมีคำสีน้ำเงินอยู่นะครับ ต่อไปครับ children without homes นะ children without homes without แปลว่าปราศจากนะครับ คือไม่มีนั่นเอง children without homes ก็คือเด็กๆที่ without ไม่มีบ้านเขาเรียกว่าอะไรคำศัพท์ที่ครูให้ไปสิบคำก่อนหน้านี้ ถ้าใครดูมาก็จะจำได้นะครับพอจะเดาความหมายได้นะครับอ่ะมาดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง A new medical center นะคำคำว่า medical center เป็นคำสีน้ำเงินที่เขาต้องการให้เราหาความหมายที่เหมือนกันใช่ไหม A new medical center has opened in the city. Now many sick people can get help นะครับคำว่า a new medical center ไม่รู้ว่า a medical center แปลว่าอะไร แต่ว่า a new มันใหม่ละ has opened in the city ที่มันเปิดขึ้นมาใหม่ในในเมือง แต่เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่ดี มาดูจบมาดูประโยชน์ไปครับ Now many sick now many sick people can get help.
ตอนนี้นะครับมีคนที่ sick ก็คือคนที่ป่วยเนี่ยได้รับการช่วยเหลือมากมาย can get help นะครับ ดังนั้นสถานที่ที่พูดถึงน่าจะเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลถูกไหม ดังนั้นน่าจะเหมือนกับ place อันไหน อ่า อันไหนครับ medical center น่าจะมีความหมายเกี่ยวกับอ่า the same meaning with the place ก็คือคำว่า place where doctors and nurses work อ่า สถานที่ที่หมอกับพยาบาลเขาทำงานนั่นเองนะครับ อ่า ข้อหนึ่งจับคู่ไปแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่สอง I hate spider. I hate spiders. ฉันเกลียดแมงมุมนะครับ When I see one when I see one I feel very frightened. I when I see one I feel very frightened. เวลาที่ฉันเห็นมัน one เนี่ยหมายถึง dog spider นะครับ เวลาที่ฉันเห็นมันเนี่ย I feel very frightened frightened เวลาเราเราเราเกลียดแมงสาบเราเจอปุ๊บเราจะรู้สึกยังไง เออคำว่า frightened ก็เนี่ยเหมือนกับไม่มีความหมายเดียวกับคำว่าอะไรครับคำว่า afraid นั่นเองคือว่าฉันรู้สึกกลัวนะครับ ไม่ชอบมันเลยแมลงสาบไอ้ไม่ใช่แมลงสาบแมลงมุม แมงมุมนะครับโอเค ต่อไปครับอันที่สาม Grandma often talk about her childhood. Grandma often talk about her childhood. Grandma หมายถึงอะไร Grandma ฮะ Grandma หมายถึง แม่ของพ่อเรียกอะไร ย่านะครับ Grandma often talk about her childhood. Often คือพูดเกี่ยวกับ her childhood บ่อยมากเลย ไม่รู้ว่าอะไร It was many years ago ประโยคมาว่า It was many years ago ซึ่งมันหลายปีมาแล้วนะครับ ทีนี้คำที่เขาทำเป็นสีน้ำเงินก็คือคำว่า her childhood นะครับ her childhood ดังนั้นถ้ามีย่าเขาจะย่าเขาจะพูดถึงเรื่องอะไรล่ะ ที่มันผ่านมาแล้วหลายปีอะถ้าเขาไม่ลองทำความหมายดูเขาจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความหลังของเขาใช่ไหมอ่าความหลังเขาคือ her childhood เนี่ยก็คือจะคู่กับคำว่า the time when she was a child เวลาที่ตอนที่เธอนะยังเป็นเยาว์ยังเป็นเยาว์วัยยังเป็นเด็กน้อยอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือพูดถึงความหลังนะครับ คนไหนที่ชอบพูดถึงความหลัง ก็ไม่เป็นคนแก่นะ <laughs> ดังนั้นคนที่พูดถึงความถึงความหลังบ่อยๆแสดงว่าแก่แล้วนะครับอ่าต่อไปครับข้อที่สี่ My father did not My father did not want to buy me a bike. My father did not want to buy me a bike นะครับตอนนี้พ่อของฉันนั้น did not ไม่ต้องการละเป็น negative ไม่ต้องการให้ฉัน ไม่ต้องการที่จะซื้ออะไรให้ฉันครับ bike ตรงนี้มาจากคำว่าจักรยาน ไม่ต้องการที่จะซื้อจักรยานให้ฉันเลยนะครับ but แต่ลูกยอมไหม พ่อไม่ซื้อให้แต่ลูกยอมไหม ลูกบอกว่า but I persuaded him. But I persuaded him.
But I persuaded him. พ่อไม่ซื้อให้ ลูกต้องทำหน้าที่อะไร อ้อนวอนขอร้องให้โปรดนะครับ ก็คือทำไงล่ะ ให้พ่อเห็นด้วยเห็นตามว่าเออจักรยานซื้อแล้วมันดีนะประหยัดน้ำมันไปทำงานไปเรียนได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยมีทำให้เขาเห็นด้วยนั้นคู่คำว่าอะไรครับ คู่คำว่า made him agree made him agree นะครับ made him agree ก็คือทำให้เขาเห็นด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไป ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้า children children who don't have a family to live children who don't have a family to live เขาพูดถึง children เด็กๆ ที่ don't have ไม่มี family ไม่มีครอบครัวที่จะ live ที่จะอยู่อาศัยที่จะอาศัยอยู่นะครับ which often become street children which often become street children ส่วนมากก็จะกลายมาเป็นอะไร ที่ไม่ไม่มีพ่อแม่ว่าเด็กพวกนี้ก็จะกลายมาเป็นเด็กเร่ร่อนใช่ไหมคำว่า street children น่าจะมีความหมายเหมือนกับ phrase ที่คำว่า uh, children without homes นะครับ children without home ก็คือเด็กๆที่ไม่มีบ้านนั่นเอง อ่า จบไปแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัดตรงนี้นะครับ โอเค ก็ให้นักเรียนทุกคนนะครับนำใบงานนี้ไปทำนะครับ แล้วก็ดูคลิปที่ครูอธิบายประกอบไปด้วย จะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็ส่งกลับมา อย่าลืมเขียนชื่อลงในใบงานให้เรียบร้อยนะครับ เราเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ see you bye.